สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหารแล้วก็ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศครับ นำมาพูดคุยกันต่อ ท่านผู้ชมครับเมื่อประมาณสองวันที่ผ่านมานี้นะครับก็ได้รับกระแสข่าวที่มาจากฝั่งของอเมริกาว่า อเมริกานั้นได้มีการอนุมัติการขาย เครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ซี ดี Block เจ็ดสิบ หรือไม่ก็เจ็ดสิบสองให้แก่ฟิลิปปินส์ ซึ่งมูลค่าการอนุมัติครั้งนั้นนะฮะก็สูงถึง ห้าจุด แปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ กับเครื่องบิน ยี่สิบ ลำ แล้วก็บวกกับพวกอะไหล่ต่างๆแล้วก็มีเรื่องของอาวุธเนี่ยนะครับเป็นแพ็กเกจใหญ่เข้ามาด้วย จนทำให้หลายฝ่ายเนี่ยก็มองว่าโอ้โหฟิลิปปินส์นั้น ซื้อเครื่องบินทีครับซื้อเยอะ แล้วก็ต้องใช้งบประมาณที่สูงมากเอาเป็นว่า หากว่าจะนำมาเปรียบเทียบกับกองทัพอากาศไทยนี้คนละเรื่องฮะ ฝั่งไทยเนี่ยนะครับ ซื้อ สิบสอง ลำแต่ว่าฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับเขามีความประสงค์ซื้อ ยี่สิบ ลำ ตรงนั้นมันก็เป็นแผน Horizon นะครับที่ฟิลิปปินส์เขาก็มีการวางเอาไว้ แต่ว่าฟิลิปปินส์นะครับเขาต้องการเสริมเขี้ยวเล็บของตนเองด้วยอากาศยานรบถึง สี่สิบ ลำด้วยกัน ท่านผู้ชมครับตั้งแต่ข่าวในวันนั้นนะครับจนกระทั่งมาถึงวันนี้ มันได้กลายเป็นประเด็นดราม่าไปแล้วครับก็เนื่องจากว่าการอนุมัติหรือว่าการประกาศที่มาจากหน่วยงาน ดี เอส ซี เอ ของอเมริกานั้น ฟิลิปปินส์บอกว่า ไม่รู้เรื่องอะท่านผู้ชมไม่รู้เรื่องว่าอเมริกาเนี่ยมีการอนุมัติหรือ จะต้องมีการบอกกล่าวกันตั้งแต่แรกๆฟิลิปปินส์เนี่ยเพิ่งมารู้ที่หลังครับ เขารู้ตั้งแต่ที่ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะครับได้มีการมาเยือนประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งการเยือนในวันนั้นก็เป็นการประกาศที่มาจากหน่วยงาน ดี เอส ซี เอ เหมือนฟิลิปปินส์เนี่ยบอกว่าอเมริกาได้มีการอนุมัติแบบฟ้าผ่า ซึ่งการอนุมัติดังกล่าวเนี่ยเรียกว่าเหมือนเป็นการยัดให้ซื้อฮะแบบสายฟ้าแลบ โดยที่ทางด้านของกระทรวงกลาโหมฟิลิปปินส์นั้นก็ไม่ได้มีการรับรู้เรื่องราวดังกล่าวมาก่อน เพียงแต่ว่าในฝั่งของอเมริกาเนี่ยเขาก็พูดถึงว่า ฟิลิปปินส์กับอเมริกานั้นได้มีความร่วมมือต่อกัน ทางด้านของความมั่นคงเพราะฉะนั้น สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เลยต้องมีการนำเสนอครับด้านความมั่นคงให้แก่ฟิลิปปินส์ นั่นก็คือการจัด หาเครื่องบินขับไล่ให้ฟิลิปปินส์หรือแม้แต่การนำมาซึ่งอาวุธของสหรัฐนำมาวางกำลังบนแผ่นดินของฟิลิปปินส์ตรงนี้ยังไม่พอนะ ฟิลิปปินส์เนี่ยก็รู้สึกว่าตกอกตกใจนะครับสำหรับอเมริกาเนี่ยเป็นอย่างมากเหมือนว่าประเทศตนเองนั้นกำลังถูกรุก หรือว่ากำลังถูก บังคับให้ซื้อยังไงก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชมแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับกระแสข่าวที่มันออกมานั้น ทำให้จีนเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยนะครับฟิลิปปินส์เนี่ย จะมีการเข้ามาหาเรื่องกับจีนหรือเปล่าเพราะว่าฟิลิปปินส์กับจีนนั้นก็ยังคงมีเรื่องของข้อพิพาททางด้านของดินแดน จีนเนี่ยอาจจะมองว่าฟิลิปปินส์เนี่ยกำลังกำเริบเสิบสานนะครับต้องการจะมาต่อกรกับ จีนแต่ว่าในความเป็นจริงนะครับฟิลิปปินส์เนี่ยไม่รู้เรื่องครับจนกระทั่ง โฆษกสภาความมั่นคงของฟิลิปปินส์จึงได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับ บอกว่ากรณีที่สหรัฐอเมริกานั้นได้ทำการยื่นข้อเสนอครับ ที่จะมีการขายเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ให้แก่ฟิลิปปินส์นั้น ฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อจีนหรือว่าต้องการเข้ามาต่อสู้กับจีน เพียงแต่ว่าแผนการดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นการอัปเกรดกองทัพเพื่อให้กองทัพนั้นเกิดความทันสมัย ฟิลิปปินส์นั้นจึงได้มีการมากล่าวยืนยันว่าการจัดซื้อเครื่องบินดังกล่าวที่จะมีการเข้ามาประจำการในกองทัพฟิลิปปินส์นั้นไม่ได้มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อมามุ่งหวัง มาต่อสู้กับประเทศที่สามซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยก็ต้องการเข้ามากลบข่าวนะครับที่สำนักข่าวตะวันตกหรือแม้แต่สำนักข่าว อเมริกาเนี่ยก็ต้องการจะสื่อว่าการซื้อเครื่องบินรบของฟิลิปปินส์นั้นเพื่อต้องการนำมาสู้กับกองทัพจีนฮะเพราะฉะนั้นการสื่อความหมายเนี่ยนะฮะมันก็สื่อกันคนละมุมคนละเรื่องอาจจะทำให้จีนเนี่ยเข้าใจได้ผิดว่าฟิลิปปินส์นั้นกำลังอัปเกรดกองทัพตนเองอยากจะมีเรื่องกับจีนใช่ไหมเพราะฉะนั้นการพูดของโฆษกฟิลิปปินส์เนี่ยก็ต้องการไปลดดีกรี ความร้อนแรงฮะที่มาจากจีน ถึงแม้ว่าจีนเนี่ยจะมีการมากล่าวอ้างกรรมสิทธิ์เหนือน่านน้ำทะเลจีนใต้ทั้งหมดก็ตามแต่ครับแต่ว่าผู้นำฟิลิปปินส์คนปัจจุบันนี้ก็ยังคงเดินหน้าครับที่จะหันไปสานสัมพันธ์กับอเมริกาเพื่อต้องการให้อเมริกานั้นเป็นเหมือนเป็น back ฮะคอยป้องกันไปยับยั้งอิทธิพลของจีน